ดึงตึงเนี่ยเราไม่ดึงกระดาษตึงแล้วรีบไปไกลแล้วเรารีบไปไกลแล้ว ไม่ตึงดิกระดาษต้องตึงดิเนี่ยเหมือนจะฉีกออกจากกันอ่ะ เออไหนเรารีบไปไกลอ่ะ
อืม อืม
แล้วมือต้องล่นกลับมามือล่นตามมาเล็กไปแล้วมันเล็กไปมือล่นตามมาปล่อยไปดิ
อืม อ๋อ
ปล่อยแล้วมือล่นตาม
ปึ๊บ
ทำเล็กไป ตรงนี้เราจับนี้เด็ก อ่าเราจับนี้ดิเออเออเออ
อืม อืม
ไม่ต้องทำอย่างนั้นดึงให้ตึงดึงให้ตึง แก้อีกแล้ว ไม่ได้มือแข็งโอ้ย มือแข็ง กดกดไกลมิดเลยกดไกลปืนมิดเลยมิดเลยอ่า ตามองด้วยตามองด้วยตามองด้วยมันฉ่ำไหม มันฉ่ำไหม อย่าไปไกลดิ ปล่อยมีสโลปมือด้วยเด็ดมือ
ไหลเลย
<laughs> ก็ไปจ่อตอนแรกอ่ะ
จ่อ จ่อตั้งแต่
ตอนแรกจ่ออ่ะ
โอ้โหจ่อตั้งแต่ไม้แรกเลยโอ้โห พ่นไม่กลัวไหลเลยเออมันผิดไม่ได้มันผิดหลักการแบบนี้แล้ว อยู่ๆนะตอนนี้หลีจะพ่นนะแต่ของพี่ไม่มีไหลนะดูก่อนนะอย่ามั่วนะเดี๋ยวเราหาว่ามันนี่พี่ไม่ได้นะ เราเช็คดูก่อนเห็นไหมถ้าเราห่างแบบนี้มันสากเห็นไหมเห็นไหมสีสีสีมันสากเห็นไหมอันนี้สากเห็นไหมอ่าหลีก็ต้องเนียงดู ถ้ามันห่างไปมันมันไม่สากก็ขยับได้หน่อยเดินช้าหน่อย เห็นไหมตามองด้วย รักษาระยะห่างรักษาความเร็ว ซ้อมเชือกให้มันสม่ำเสมอ